เพิ่นแต่งไว้ถ้วยบ่วงโอคัน เงินคำมีสิ่งใดหาไว้ เสินขวัญไทยมาเศร้าแนมซองมาสู่ห้องเฮือนยาวแห่งเฮา ให้หมู่เจ้าถูกอย่างของกิน ดินดอนเขียวพอแห่หาไว้ ใส่หลังลาดำหน้าไทยขาด เสื้อสาดพร้อมหมอนมุงคู่สู่แนว แต่ว่าให้บ่ได้ตะเว้นซองเดือนดาว คันแม่นมือเศร้าถึงสิกอบมาถวายเจ้าว่ามาเยอขวัญเอ้ย สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยผู้เฒ่าผู้แก่บูฮานลาวเฮาเพิ่นเคยบอกลูกสอนหลานเอาไว้ว่า อันว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า ให้ว่าแต่ข้อยและเจ้า ให้ว่าแต่อ้ายและน้อง ผองเฒ่าสัวสีวา เพิ่นว่าซั่นเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม และมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำอวยไซให้พรสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาว นำเอามาต้อนมาฝากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนั้นได้รับฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้องคำผูกคอต่อแขนหรือว่าคำอวยไซให้พรในงานต่างๆนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสำคัญของคนเฮาเป็นความสุขทางใจเป็นแฮงใจเป็นแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงญาติวงศาอย่าลืมจดไว้ซ้อมไว้อ่าเพื่อว่าจะได้เอาไปอวยไซให้พรให้พี่ให้น้องให้ญาติวงศาหรือว่านำเอาไปอวยไซให้พรในงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง และทุกคนก็มาเตรียมจดอ่าคำอวยไซให้พรสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเอง และทุกคนก็มาเตรียมจด แต่ว่าถ้าผู้ใดเนาะถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันแล้วก็มีความยุ่งยากในการเว้าการว่าอาจจะย่านเว้าหลงเว้าถูกเว้าผิดเว้าด้วยความบ่มั่นใจ Chansouk เองก็มีปึ้มเนาะนี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆ และอยู่ในปึ้มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนว่าใหม่ผู้ฮู้แล้วก็ดี แต่ว่าผู้ที่ว่าบ่ทันได้ฮู้และก็มีความยุ่งยากในการเว้าการว่า อาจจะย่านเว้าหลงเว้าถูกเนาะเว้าผิดเว้าด้วยความบ่มั่นใจ เพราะฉะนั้นเฮาท่องตามปึ้มได้และเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน แล้วก็มีหลายคนที่ว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับปึ้มอวยพรต่างๆ แล้วตอนนี้ Chansouk ก็มีหัวใหม่ออกมา ตอนนี้ Chansouk ก็มีหัวใหม่ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้นำเอาไปเว้าไปกล่าวเนื่องในโอกาสและก็วันเวลาต่างๆ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง เที่ยวก่อนนี้ Chansouk เฮ็ดโตน้อยเนาะซึ่งมีความยุ่งยากสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะมีความยุ่งยากในการอ่าน และเที่ยวนี้ Chansouk เฮ็ดมาใหม่นี่โตใหญ่เนาะตัวหนังสือโตใหญ่ผู้หนุ่มอ่านได้ผู้เฒ่าอ่านดีเนาะพี่น้อง แล้วก็สำหรับอ่าสำหรับที่ว่า Chansouk เฮ็ดออกมาใหม่เนาะก็จะมีคำอวยไซให้พรอ่าสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะคือจังว่าหัวเก่าแล้ว Chansouk ตืมบทเข้าไปในหัวใหม่เนาะมีทั้งบทอวยไซให้พรเจ้าบ่าวเจ้าสาวอวยไซอ่าอวยไซให้พรอ่าอ่าขึ้นเฮือนใหม่เนาะหลังจากที่เราปลูกบ้านหลังงามมาแล้วก่อนที่จะก้าวเข้าสู่บ้านหลังงามก็จะมีอ่าก็จะมีก็จะมีคำขึ้นบันไดเฮือนใหม่นั่นเองเนาะเหยียบบาทหนึ่งคำเข็มมาห้องเหยียบบาทสองทองคำมาห้อยเหยียบบาทสามข้าค่อยไหลมาโคข้าค่อยไหลมาโฮมเนาะแล้วก็จะมีมีไปเนาะจนอ่าจนสุดบทเนาะพี่น้องก่อนที่จะก้าวเข้าสู่บ้านหลังงามนั่นเองก็จะก็ก็ก็จะมีเหมือนกันเนาะสำหรับคำขึ้นบันไดเฮือนใหม่และก็จะมีคำอวยไซให้พรสำหรับเจ้าของบ้านเจ้าของซองที่ว่าเข้ามาอยู่ในเฮือนหลังงามก็จะมีคำผูกคอต่อแขนที่ว่า Chansouk เพิ่มเข้าไปในในปึ้มเนาะสำหรับหัวใหม่นั่นเองแล้วก็จะมีอวยไซให้พรแม่มานแล้วก็อวยไซให้พรคนป่วยแล้วก็มีอวยไซให้พรออกตนญาติโยมจังซี่ก็มีเหมือนกันเนาะและอยู่ในปึ้มหัวใหม่นี่มีทั้งมีทั้งของผู้ชายและก็มีทั้งของผู้หญิงเนาะสำหรับอวยไซให้พรเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือจังว่าอวยไซให้พรสำหรับผู้ชายเนาะ Chansouk ก็จะเว้าให้ฟังน้อยนึงสำหรับผู้ชายนี่แม่นฝ้ายเส้นนี้แม่นฝ้ายอ่าอินทาเทวดาทรงมาแต่ฟ้าเพิ่นบอกว่าเอามาผูกแขนซ้ายผูกเป็นนายครอบครัวหัวหน้าแล้วก็จะมีต่อไปเนาะสำหรับผู้ชายแล้วสำหรับผู้หญิงเนาะสำหรับผู้หญิงก็ฝ้ายเส้นนี้แม่นฝ้ายอินแปงเพิ่นแต่งมาแต่ภูเขากาดเอามาพาดแขนเจ้าทั้งสองสมบัติน้องไหลมาบ่ขาดก็จะมีไปจนสุดเนาะให้ได้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวหางเมียมีก็จะมีเหมือนกันเนาะก็จะมีแบบซีแล้วก็จะมีรูปสีเนาะคือ Chansouk จะเพิ่มบทเข้าไปเนาะคือจังว่ามีบทมีสองบทจังซี่แล้วก็มีอวยไซให้พรน่ะปีใหม่ปีใหม่ก็มีแต่บทม่วนๆเหมือนกันพี่น้องสำหรับอวยไซให้พรปีใหม่แล้วก็อวยไซให้พรสำหรับคนมาพอบุญพอทานจังซี่ก็มีเหมือนกันเนาะที่ว่า Chansouk เฮ็ดออกมาใหม่หนึ่งง่ายและสะดวกสบายเวลานำไส้เว้าตามปึ้มได้เลยเนาะที่ว่า Chansouk เฮ็ดออกมาใหม่สำหรับอ่าหัวใหม่เนาะมีหัวเก่าก็ Chansouk ก็แปลงตัวหนังสือให้เป็นตัวใหญ่เนาะหนึ่งง่ายและสะดวกสบายสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเองแล้วก็ถ้าว่าผู้ใดสนใจปึ้มอวยพรต่างๆในงานต่างๆเนาะแต่ว่าอยู่ในปึ้มจะบ่ทันได้มีมดอ่าบ่ทันได้มีบทบาสีสู่ขวัญคือตอนนี้ Chansouk กำลังเฮ็ดอยู่เนาะถ้าเฮ็ดแล้วมื้อใดละ Chansouk นั้นจะแจ้งทุกคนตื่มอีกเทื่อนึงแล้วก็อ่าสำหรับพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่ว่าเพิ่นมีความสนใจในปึ้มอวยไซให้พรต่างๆคือตอนนี้ Chansouk กำลังเฮ็ดอยู่สำหรับภาษาไทยเนาะถ้าว่าเฮ็ดแล้วมื้อใดและ Chansouk นั้นจะแจ้งทุกคนตื่มอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับภาษาไทยนั่นเองแล้วก็ถ้าว่าผู้ใดสนใจปึ้มอวยพรต่างๆก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหา Chansouk ได้ทางเบอร์ไลน์ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน และเดี๋ยวเราจะมาฟังคำอวยไซให้พรสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเองเนาะ คือจังว่าอ่าสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะฝ้ายเส้นนี้แม่นฝ้ายอ่าอินทาเทวดาส่งมาแต่ฟ้าเพิ่นบอกว่าเอามาผูกแขนซ้ายผู้เป็นนายครอบครัวหัวหน้า เจ้าอย่าซ่าอยู่ตามหลังเมียเฮ็ดขี้เนียคือผู้คือแม่แล้วแม่นหยัง Chansouk ก็ลืมบทเนาะแล้วเราก็จะก้าวไปจนสุดพุ่นเนาะให้ได้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวฮั่งเมียมีจงมีอายุวัณโณสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนนั่นเองเนาะพี่น้องก็จะประมาณหน้าเจี้ยหนึ่งเนาะสำหรับบทหนึ่งที่ Chansouk เฮ็ดออกมาใหม่นี่แม่นโตใหญ่โตใหญ่หนึ่งง่ายและสะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนว่าใหม่เนาะเพราะฉะนั้นผู้เป็นหมอพรทั้งหลายเนาะอย่าพลาดเนาะปึ้มดีมีคุณภาพแล้วก็บทอวยไซให้พรอ่าสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเพื่อไปอวยไซให้พรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลและก็เกิดความเป็นมงคลแก่คู่บ่าวสาวให้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวฮั่งเมียมีนั่นเองสันมาฮอดนี่เนาะ Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนั่นบ่หลายก็น้อยอ่าบ่หลายก็น้อยถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปคนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดีผัวเมียพร้อมใจพระเจ้าเพิ่นจะให้พรทรัพย์สินทืนฮอนผ้าพรไหลมาเทมาเหมือนเนื้อเพิงดงดงก่ออาศัยสัตว์สาผัวข้ามเมียคุณคือว่าบ่ป้อยด่าวาจาอ่อนหวาน
ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม